นี่จะไป เห็นบรรยากาศไหม อะไรไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นหัวไม่ได้แหละ เอาเอาเอา
มันเป็นยังไง
เอา เอาเอา สบายใจฉันอีกสิ
โอ้ยกัดปากพุงปลิ้นเลย
ใคร อุ้ย อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เขา เดินเข้ามา
พูดแบบเมื่อกี้ใหม่ดิที่เสียงดังอ่ะ
กินข้าวกันเลย กินข้าวอะไรยัง นะ พูดดังที่คุยกันเออน่ะ
ไรอัน
กำลัง พูดได้เต็มที่เลยที่นี่ไม่มีคนรู้จัก
ไรอันมาหมดนี่
เอาเลย
เราคนไทยเราเข้ามาแล้วก็
เราคนไทยใจกตัญญู
สงบเสงี่ยม
ร้องเพลงหน่อย
ฮะ
ร้องเพลง
10 นิ้ว
ที่นั่นสิ
เสียงดังไปไหม
ฮะ
เสียงดัง
ก็เสียงรอบข้างไม่ฟังให้เราไม่ค่อยเข้าใจ
เราพูดใหม่ดิ
กินข้าวกันเร็ว
อายอายไหมเนี่ย
เจ๊อย่าลงนะ
ลง